บอกกล่าวเล่าธรรมวันนี้ เราจะพูดถึงหัวข้อเรื่อง วิธีระงับความโกรธแบบง่ายๆ วิธีใช้ระงับความโกรธอยู่ทุกวันนี้ ก็คือ ทันทีที่กระทบก็ให้ธรรมะอย่ากระเทือน นั่นคือความเริ่มรู้สึกว่าฉุนเฉียวขึ้นมาปุ๊บ เอาสติไปจับจ้องตรงอาการนั้น ฉุนเฉียวนั้น เพราะสติไปอยู่ตรงนั้น ความโกรธมันจะขี้อายมาก มันจะถอยห่างจากไปทันตา สิ่งนี้ เราฝึกมาจนกระทั่งว่าทุกวันนี้สามารถจัดการความโกรธได้ในระดับที่เรียกว่าพอใช้ได้ ก่อนหน้านั้นเคยเป็นคนโกรธง่าย ฉุนเฉียว ใครพูดอะไรไม่ถูกหู จะทะลุกลางปล้อง แต่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ผ่านการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน เรียบร้อยแล้ว นับแต่นั้นมาจนถึงวันนี้ เป็นเวลากว่าสิบปี สามารถพลิกตัวเองไปเป็นอีกคนหนึ่งได้อย่างสบาย สามารถทนต่อความโกรธของคนอื่น ทนต่อความโง่ของคนอื่น ทนต่อความฉลาดของคนอื่น โดยไม่มีอาการตีโพยตีพาย หรือใช้อารมณ์ฉุนเฉียว และยังสามารถฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างดีสงบเยือกเย็น และสังเกตดูปฏิกิริยาของตัวเองได้อย่างสงบ เพราะทุกครั้งที่ความโกรธเกิดขึ้น แทนที่จะรอรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันกับความโกรธ เราเป็นฝ่ายเห็นความโกรธเสียก่อน วิธีปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือ พยายามเห็นมันก่อน เพราะถ้าเราไม่เห็นมันก่อน เราก็จะเสร็จมันก่อน นั่นคือ ถ้าสมมุติใจเราโกรธปุ๊บ เรารีบเอาสติไปดูที่ใจ ความโกรธมันจะหายทันที เพราะใจของเรานั้นรับอารมณ์ได้ทีละเรื่อง สติอยู่ตรงไหน ความโกรธก็หายไป ณ ตรงนั้น นี่เป็นวิธีปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุด ทำที่นี่ เดี๋ยวนี้ได้ผลทันที ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมาย แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว ซึ่งไม่เคยฝึกดูใจมานั้น เราก็อยากจะแนะนำว่า ทันทีที่คุณโกรธ หนึ่ง คุณควรจะเอาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมที่โกรธนั้นให้เร็วที่สุด สอง ควรงดการพูดทุกถ้อยความ เพราะถ้าคุณพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดจะหลุดออกจากปาก เนื่องจากสติไม่ได้กรอง สาม งดการตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น ทันที คนที่ตัดสินใจในวินาทีนั้นมีความโกรธครอบงำ การตัดสินใจจะด้อยประสิทธิภาพและเต็มไปด้วย ทิฏฐิของอคติ สี่ พาตัวเองเดินไปล้างหน้าล้างตาซะ ในห้องน้ำ ใช้ความเย็นที่เป็นน้ำเพื่อเรียกสติ จะทำให้จางคลายไปได้ ห้า ควรหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำเพื่อเป็นการถ่ายเทพลังความโกรธให้ไปอยู่ที่เนื้องาน หรือสติไปจับที่อื่นเพื่อให้ลืม หรือจางคลาย หก หางานอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราชอบเรารัก หรือจะเป็นการดูหนังฟังเพลง ไปกระทบอย่างอื่น ส่วนวิธีสุดท้ายนั้น ถ้าเราได้เกิด เอ่อ เคยเจริญสติที่เรียกกันว่าเมตตาพรหมวิหาร ฝึกตื่นรู้ดูใจไปพร้อมๆกันนั้น และก็ฝึกมองคนที่เราโกรธว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกับเรา เป็นสัตว์เหมือนกับเรา มีความหยาบกลางละเอียดเหมือนกับเรา แล้วก็เห็นใจเขาฝึกอย่างนี้อยู่เสมอๆ ความทุกข์จากความโกรธก็จะไม่ค่อยครอบงำเราอีก ถึงแม้ว่าจะครอบงำก็ตาม แต่เราก็จะมีวิธีที่เห็นมันก่อน สุดท้ายแล้วความโกรธมันก็จะอยู่กับเราได้ไม่นาน หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมันเป็นกิเลสขั้นหยาบที่เราพอที่จะจัดการมันได้ มองเห็นมันได้ ระงับมันได้ ถึงแม้จะชั่วครั้งชั่วคราวก็ตามในการที่เรายังไม่เคยฝึก แต่อย่างน้อยเรารู้ทางมัน รู้วิถีมัน รู้วิธีกำจัดมันโดยเบื้องต้น ยังไงเสีย สุดท้ายแล้วมันก็ต้องแพ้แก่เรา แพ้แก่ธรรมะที่เป็นสติเข้าไปจับโดยมีสัมปชัญญะตัวปัญญาเข้าไปควบคุมทำให้จางคลายแล้วสิ้นอาสวะกิเลสโทสะได้นะครับ